จิตสยามคือชื่อชุดการแสดงในการเปิดการอบรมวิทยากรแกนนำในการพัฒนาการสอนวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง เนื้อเรื่องเปิดฉากด้วยความเจริญมั่งคั่งของกรุงศรีอยุธยา บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขมาโดยตลอด แต่เมื่อคนในชาติขาดความสามัคคี ข้าศึกเข้าประชิดกำแพงเมือง ในที่สุดก็พ่ายให้กับพม่ารามัน การอบรมวิทยากรแกนนำในการพัฒนาการสอนวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองนี้ ถูกจัดขึ้นเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยมีผู้เข้าอบรมเป็นตัวแทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน เพื่อนำไปขยายผลต่อในพื้นที่ ล่าสุดกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้มีคาบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในชั้นประถมและมัธยมต้น อยู่ที่ สี่สิบ ชั่วโมงต่อปี และมัธยมปลายอยู่ที่ แปดสิบ ชั่วโมงตลอด สาม ปี ขณะที่วิชาหน้าที่พลเมืองให้แยกออกเป็นวิชาเพิ่มเติมทุกระดับชั้น สี่สิบ ชั่วโมงต่อปี ประธานพัฒนาการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองบอกว่า แนวทางการจัดการเรียนรู้ในวิชาประวัติศาสตร์ จะเน้นที่ความเป็นมาของชาติไทย สถาบันกษัตริย์ ภูมิปัญญาและวัฒนธรรม ส่วนวิชาหน้าที่พลเมือง เน้นค่านิยม สิบสอง ประการของคสช.และการเทิดทูนสถาบัน
และต่อไปเนี่ย ต่อไปเด็กพอเขาเห็นว่า เอ๊ะขณะที่เขาร้องเพลงชาติอยู่นั้น มีลุงป้าน้าอา เอ้ยทำไมเขาไม่หยุด อันนี้เขาอาจจะไปคุยกัน เอ้ยทำไมไม่หยุด คือคือไอ้นี่คือเป็นตัวกิจกรรม หรือหรือแม้แต่ธงชาตินั้นเนี่ย เราก็ต้องดูอย่างเช่นโรงเรียนเนี่ยธงชาติขาดวิ่งอะไรเงี้ย ต้อง ต้องมาเปลี่ยนธงชาติใหม่อะไรเงี้ยลักษณะอย่างนี้นะครับ
ที่ห้องพักครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา โรงเรียนมัธยมวัดในโรงกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีครูประจำหมวดสังคมอยู่เพียง สี่ คน สะท้อนความเห็นกับทีมข่าวว่า ภาระการสอนของครูก็จะเพิ่มมากขึ้น โรงเรียนอาจต้องจ้างครูเพิ่ม ซึ่งสวนทางกับนโยบายลดการบ้านของกระทรวงศึกษาธิการเอง
นะคะ ดังนั้นก็จะมีปัญหาว่าเด็กอาจจะต้องเรียนโหลดไปถึงห้าโมงเย็น
ทีนี้มันมันจะมีวิชาว่างๆอย่างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอะไรอย่างเงี้ยเราเอาเราเราเอามันมาเป็นวิชาหน้าที่พลเมืองได้ไหมฮะ
ถ้าถามอย่างนี้ดูจากหลักสูตรแล้วไม่ได้ เพราะว่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็คือการพัฒนาผู้เรียนจริงๆ
อ๋อ
ก็จะเป็นเรื่องอย่างอื่นที่มันจะไม่เกี่ยวกับตัวหน้าที่พลเมือง
กิจกรรมชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องมี
ชุมนุมก็จะเป็นทักษะของพัฒนาผู้เรียนเหมือนกัน พัฒนาผู้เรียนเนี่ยจะมีสามอย่างคือจะมีแนะแนว
ลูกเสือ
มีลูกเสือ แล้วก็มีชุมนุม
เอามามาเป็นหน้าที่พลเมืองไม่ได้เหรอครับ
เอามันมาเป็นหน้าที่พลเมืองได้ไหม ถ้าถามว่าถ้าเกิดโรงเรียนเปิดกว้าง มันก็ทำได้แต่มันจะต้องใช่
ถ้านโยบายได้
แต่มันจะต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าไอ้ไอ้ชุมนุมของเราเนี่ยมันเป็นหน้าที่พลเมืองในลักษณะแบบไหนล่ะ ในเมื่อจัดมาแล้วว่าต้องเพิ่มเป็นรายวิชาเพิ่มเติม
เราวิชาหน้าที่พลเมืองเนี่ยการแยกออกมาอย่างเงี้ยมันจะซ้ำซ้อนกันไหมฮะ
อ๋อไม่ซ้ำซ้อน
คือคือคือเราเรียนร่วมกันได้ คือเอาลูกเสือกับหน้าที่พลเมืองเนี่ยเรียนเป็นวิชาเดียวกันได้ อย่างนั้นได้ไหมฮะ
เป็นอย่างนี้ฮะกระบวนการเหล่านี้โรงเรียนจะเป็นคนไปจัดการเองนะฮะ
ให้ให้อำนาจโรงเรียนจัดการ
ให้อำนาจโรงเรียนเป็นคนจัดการ
คือจะเรียนรวมก็ได้ หรือไม่รวมก็ได้
ความหมายก็คือว่าเนื่องจากวิชาหน้าที่พลเมืองเนี่ยจะมีหน่วยกิตของตัวเองเขาจะต้องมีชั่วโมงเรียนของตัวเองนะครับมีชั่วโมงเรียนตัวเองมีการประเมินผลตัวเองแต่ว่าบางหัวข้อบางประเด็นสามารถไปสอนในวิชาลูกเสือได้นะครับแล้วก็ลดชั่วโมงเรียนทางนี้แล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นสิ่งเหล่านี้เนี่ยโรงเรียนและก็ครูเนี่ยเขาสามารถทำได้เข้าใจแล้วก็สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ได้เราเราต้องให้แค่กรอบใหญ่ๆไปแล้วให้โรงเรียนไปทำตามตามความถนัดของเขาเองครับ
แม้วิชาประวัติศาสตร์จะไม่ต้องแยกออกมาเป็นอีกสาระวิชาเหมือนอย่างวิชาหน้าที่พลเมืองที่ให้แยกออกมาเป็นวิชาเพิ่มเติม ซึ่งแต่เดิมวิชาเพิ่มเติมเป็นพื้นที่จัดการศึกษาตามความต้องการของโรงเรียนและท้องถิ่น นั่นหมายความว่าโรงเรียนจะต้องลดการจัดการเรียนการสอนตามความต้องการของท้องถิ่นลง เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนวิชาหน้าที่พลเมืองที่เพิ่มเติมเข้ามาได้ ฐานพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยเนชั่นทีวี รายงาน